บ่ในรอบสิบกว่าปีเว้าผิด โอ้ เป็นตาหงายหลังจังเลย พี่น้องครับ อั่น ทุ่งนาอยู่กลางทุ่งนาเดะนี่ กลางทุ่งนา ให้พี่น้องเบิ่งอันนี้เดี๋ยว กลับทางกล้องก่อน นี่พี่น้องเอ้ย บ้านข้อยบ่ยังแล้วเดะนี่ แล้วบ้านข้อยนี่ หญ้าพี่น้อง บ้านหมู่เจ้าเอิ้นหยัง หญ้าขี้กาก นี่ เป็นภาพบรรยากาศตั้งแต่ตอนสมัยเป็นเด็ก ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อย แล้วก็ออกจากบ้านมาอายุสิบห้าปี บ่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศต้นหญ้าขี้กาก อยู่แว่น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 นี่ เห็นบ่ บรรยากาศต้นหญ้าขี้กากปลิวแว่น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 จั่งซี้นะครับ บ่ได้เห็นโดนแล้วเดะพี่น้องบรรยากาศแบบ นะครับ อืม บัดนี้ <coughs> อันนี้บัดแม่นผักกะแยงพี่น้องบัดนี้ ผักกะแยง ผักกะแยะ ผักกะแยง พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ มา อั่น สาปลาครับ มากินข้าวป่า มาสาปลา อู้ย ผักกะแยงเบิ่งแหน่พี่น้อง ผักกะแยง ผักกะแยงนาแหมพี่น้องเบิ่งแหน่ โอ้ย สะออนแท้ สะออนเด้เบิ่งแหน่ พู้นน่ะ ผักกะแยงป่า ผักกะแยงนานี่แหม พี่น้องเบิ่ง เห็นบ่ พี่น้อง ผักกะแยงนา ทางบ้านผมบ่มีแล้วเดะครับ บ่มีอีหลีเลย บ้านผมนี่ ร้อยเอ็ดก็สิมีเป็นบางบ้านเป็นบางโซน ผักกะแยง อู้ หอมคัก หอมแรง หอมหลาย เบิ่งแหน่ หอมหอมพี่น้อง พู้นน่ะ แม่นเบิดผักกะแยงนาพู้นน่ะ นี่ อื้อหือ อืม หอม เลาะทุ่งพี่น้อง เลาะทุ่ง <coughs> พาพี่น้องย่างเลาะทุ่งจักบาทก่อน มาสูบปลาพี่น้อง มาสูบปลา ใกล้สิบกแล้วล่ะพี่น้อง ประมาณสองชั่วโมงก็บก
ป้าจะแบบเหมือน พอจะรู้ นะครับพอมีการพุทธหามาตาม
ครับบรรยากาศ
แต่มิสเตอร์อย่างวันนี้ก็เป็นหนักก็รวยอยู่
บรรยากาศครับ พี่น้อง คำคำแลงลง
ย่างไปย่าง
แดดอัสดง
ครับเอา
ฝั่งหนองหาน
เพราะว่ามัน
โอ้โน
เพราะว่ามันกินแม่ไปได้แค่ป้าใหญ่ไอ้ตา
ทุ่งดินฟ้า ถึงหนอง สกลนคร
ละโตกมันบูไก่บูได้จ้าพ่อปานนาง
นั่น มีฮอดเสียงหมอลำให้ฟังพี่น้องเอ้ย เอ้ย แก้วแน่น
สวัสดีค่ะเป็นหมอลำไม้ค่ะ
ลำเพิ่นฟังจักก่อนหมอลำใหม่บ่
ค่ะ
คณะใด
เพชรหมาวอค่ะ
เพชรหมาวอออนทัวร์ เดี๋ยวสิออกไปออนทัวร์อีกอยู่เด้อพี่น้อง
ล่ามือสิบนิ้วนางขอยกใจเก้าสบายบาทระบังคม
<laughs> สะออนเสียงเพิ่นเดะเนาะ
และขออาสมาปะขอดมผู้ทรงยานน้อยเห็นแจ้งผู้ทรงยานน้อยเห็นแจ้งอาซ้ำนี่แหละกันฟังอะไรก็สิหนุนจัก
เออ
ฟังฟังก็ได้
อืม ไปกินอิหยังมาเนาะ คือเป็นท้อง
บานนี้รับแล้วกระเซียนไปจับป่าได้พี่น้อง แต่ว่าอันดับสองเป็นคนที่ปูแล้ว
แนวใดเนาะ คันมาไร่มานาแล้วเป็นโลดเนาะ เนาะ ใกล้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งสระ สระก็บ่ใหญ่ดอกครับ แต่คันเป็นสมัยเด็กน้อยนี่ข้อยว่ายบ่ข้ามจักเที่ยเดะนี่ คันสมัยเป็นเด็กน้อยข้อยว่ายบ่ข้ามจักเที่ยสระ แต่ว่าอันนี้โดดสองเที่ย ว่ายสองเที่ยข้ามแล้วนี่ แต่ว่าบ่เห็นปลาบ้อนจักตัว แต่ว่าบ่เห็นปลาบ้อนจักตัว สูบจนว่าน้ำ อั่น เหลือ อั่น ครึ่งแข้งแล้ว <coughs> ครับ มาหลายคนอยู่ครับ กับ ลูกลูกในทีมงานนี่ล่ะ ทีมงานส่วนหนึ่งก็อยู่ในบ้านพัก เพราะว่ามาบ่เบิดกัน รถคันเดียว
ขาเนอะ
หัวหัวแม่หัว
หนาวเป็นหนาวพี่น้องเอ้ย ขนาดอยู่แดดกลางทุ่งไร่ทุ่งนาปานนี้ หนาวเป็นหนาวเลยล่ะ สวัสดีพี่น้องเข้ามาใหม่นำครับ สวัสดีพี่น้องสิบท่าน เป็นภาพบรรยากาศในรอบสิบกว่าปีอีหลีเดะพี่น้อง บ่ได้ออกมาบรรยากาศจั่งซี้โดนเติบแล้ว ใช้ชีวิตหมกมุ่นอยู่แต่กับการทำงานเนาะ คันว่าไปร้องไปรำก็บ่มีโอกาสบ่มีเวลาได้ไปจั่งซี้เดะ ไปฮอดหลังเวทีก็หลับโลดจั่งซี้นะ ไปฮอด ตื่นเช้ามาล้างหน้าตาอาบน้ำก็ขึ้นรถ บ่ได้มาจั่งซี้ เป็นภาพบรรยากาศ ที่ แบบว่าบรรยากาศดีอะ อยาก อยากพอเพียงแล้วก็อยู่นำทุ่งไร่ทุ่งนาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อยู่สำนักงานก็ปลูกผักปลูกต้นหมากไม้ไว้หลายเดะ ลมพัดข้าวดอ หัวใจอ้ายรอฟังข่าว คิดฮอดผู้สาวที่เคยเว้ากันปีก่อน พาพี่น้องย่างไปเบิ่ง อั่น สวนผักบัดนี้ ปลูกผักไว้พร้อม โอ้ย <coughs> ปลูกผักไว้พร้อมพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องย่างไปเบิ่งสวนผักก่อน เนาะ พี่น่ะบักหอยมาขัวนำข้างสระพู้นน่ะ เจ๊นัท เจ๊นัทกำลังลุยก่อนหมู่แล้ว ลง เริ่มด้วยการลงเก็บบักหอยก่อน ย่างดีดีเด้อบักหอยมัน หอยตายระวังมันบาดขา หอยทรายครับ หอยจูบ หอยทราย ค่อยไล่ไป บ่ล้นมาดอก ไหลไปนาอื่น แบ่งไป งวง งวง บักพริก ม่วง นี่ก็กะหล่ำ ปลูกกะหล่ำ กะหล่ำยังบ่ทันได้ห่อ กำลังห่องามงาม อันนี้ก็บักแตง ก็เป็นแตง แตง กำลังเป็นหน่วย ให้พี่น้องเบิ่ง กำลังเป็นหน่วย กำลังเป็นหน่วย หน่วยพองามงาม กำลังเป็นหน่วยงามงาม หมูได้ฉีดยาบ่หมู ได้ฉีดยาบ่ นี่ครับ กำลัง กำลังเป็นหน่วยงามงาม กำลังเป็นหน่วยงามงาม อันนี้ ก็มันครับ ป่ามัน กำลังพวงงามงามนี่ล่ะพี่น้อง ลมเย็นสบายดีพี่น้องเอ้ย ภาพบรรยากาศบ้านบ้าน คิดพ้อสมัยแต่เป็นเด็กน้อย นี่ล่ะพี่น้อง ฮะ งามแต่ใบมันกับเครือมัน แต่ว่าหน่วยบ่ หน่วยบ่ทันมี หน่วยบ่ทันได้ใหญ่ บักแตง สิเป็นบักแตงกวานั่นล่ะ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดค้าง บ่มีค้าง ทางเทิงก็เฮ็ดข้าวเพิ่น มันสิมีน้ำมันคือบ่ สา บ่มีกุ้งบ่มีหยังเลยบ่
ขายแบบครับถามพี่นี่นั่งครับพี่นี่
บ่ ไปเหมาจักหกสิบบาทแหน่
เอาอีกครับ
ไปเหมาแหน่จักหกสิบบาทแหน่ เขาเจ้ามีสาอยู่ติ โอ้มันติดคลองเนาะหม้องหั้นเนาะ
ไอ้ว่าจะปลูกผักยังไงเนาะ เพื่อขายแพงวะ ฮะ ไปเหมา มาสักเช้าบาท
ว่าแม่นผักผักสลัดน้ำบ่
ผักสลัดเลย
จ้ะสลัดกินกับหยัง
ปลาดี
โอ้ให้มันเห็นตัวปลาซะก่อน <laughs> อย่าฟ้าวเตรียมเถาะเว้ย เห็นตัวปลาซะก่อนเถาะ อ่ะพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเด้อบัดนี้เด้อน้ำบกแล้วล่ะพี่น้องสิได้พากันลุยแล้วบัดนี้ ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนครับขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งที่เข้ามาผ่านๆมาเห็นมาเบิ่งนะครับ เดี๋ยวสิ เก็บภาพบรรยากาศไปฝากเด้อพี่น้องเด้อ ไลฟ์นี้ขอลงไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับขอบคุณหลายๆ